สวัสดีครับผมนายทักสิน แสนเศษรหัส หนึ่งสามสามครับวันนี้เราจะมาทำนวัตกรรมนะครับเกี่ยวกับนวัตกรรม กีฬาเซปักตะกร้อนะครับซึ่งนวัตกรรมที่ผมจะทำขึ้นก็คือก็คือนวัตกรรมที่ ฝึกซ้อมในกีฬาเซปักตะกร้อนะครับซึ่งทักษะที่จะฝึกซ้อมก็เป็นทักษะ การกระโดดเหยียบแล้วก็ ทักษะการเตะนะครับ เราไปชมกันเลยครับ ครับนวัตกรรมของผมนะครับนี่ก็คือนวัตกรรมที่ผมสร้างขึ้นนะครับอุปกรณ์ก็จะมีท่อแล้วแล้วก็เหล็ก พี วี ซี แล้วก็ยางรถนะครับยางยาง รถยนต์ใหญ่นะครับแล้วก็จะมีลูกตะกร้อนะครับซึ่ง เราไปชม ในการใช้นวัตกรรมนี้เลยกันเลยนะครับไปชมกันเลยครับ
อืม
ครับเรามาชมการใน ฝึกทักษะของ การใช้ลูกเตะแล้วก็ลูกเหยียบในกีฬาเซปักตะกร้อเลยนะครับ
เริ่ม
สำหรับนวัตกรรมนี้นะครับก็คือสร้างขึ้นเพื่อ ฝึกซ้อมในกีฬาเซปักตะกร้อซึ่ง เราก็จะรู้ว่าทักษะนี้มีประโยชน์อย่างไรก็คือใช้ตอนเวลาที่เราแข่งครับเวลาลูกแบบ กระทันหันลูกที่ข้ามมาแล้วเราก็ ทำการเล่น โดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่ง เราฝึกซ้อมนี่ก็คือเพื่อให้ทักษะ มีทักษะที่ดีขึ้นแล้วก็ ชำนาญการในการเล่นกีฬาเซปักตะกร้อนะครับผมก็ขอจบการนำเสนอนวัตกรรมเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ